ด็อกเตอร์นี่หว่ามาแจก ด็อกเตอร์มาแจกนี่หว่าคนสวย
ได้ค่ะ
เขาของโปร ด็อกเตอร์มาแจกขนมนู่น ด็อกเตอร์คนสวย
ขนมครกใบเตยจ้า
ขนมครกใบเตย
อันนี้ด็อกเตอร์มาแจกเองเลย
ทำเองเลย
ทำเองเลยนะ
พี่จูน
เตานี้อร่อย
ชิมสักหน่อย
พี่จูน พอแล้ว
ก็สวยคนแพ้ก็สวย
ให้ลุง
ไม่มีใครชมเราก็ชมเอง
สวยใช่ค่ะ
ขนมนะคะ
จ้าไม่เป็นไรได้
โอเค ขอบคุณนะคะอันนี้เรียกว่าขนม
ใบเตย
ขนมครกใบเตย
ขนมครกใบเตย
หรือว่าขนมครกสิงคโปร์เนี่ยหรือว่าขนมครกสิงคโปร์ได้กิน
สวัสดีค่ะ ยังเลยเนี่ยเข้าคิวอยู่เนี่ย